ไหลมาปกเกล้า มาขวารุ่งรัตน์ทะลุช่องให้กฤษดาโฉบอากฤษดาเพลแล้วเปิดเปิดลูกนี้บอลหลุดมาถึงทางซิปโควิดไหลมาจ่อจ่อลูกนี้ หนึ่งศูนย์ โดยเจลาดี้เลยครับที่ทูขึ้นนำจนได้
โอ้โหหลังจากที่ได้โอกาส
เป็นบอลของฝั่งตรงนี้มาเข้าเหลี่ยมของชัยวัฒน์ไหลอาครับดูว่าหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้หลุดเดี่ยวมาของทางซิปโควิสโก้ สองศูนย์ เลยครับคุณท่านทิ้งอาทูแบงคอกทิ้งห่างออกไป
และซิปโควิชหลุดมาตรงนี้ก็สังหารเข้าไปไม่เหลือแหละครับ
ไม่ให้ ไปเองฝ่าเองฝ่าแล้วเปิดโค้งโค้งมาจุดนัดพบต่อต่อเนี่ยสมพรแล้วตามซ้ำได้ของทาง เทวสันเหรอครับเอาละครับ โอ้สมพรยศ วิกเตอร์ ซอยเท้าแล้วซัดลูกนี้ตีเสมอได้ สองสอง ลำพูนกลับคืนสู่เกมแล้วครับ วางให้นิติพงษ์ฉบนิติพงษ์ฉบทันแล้วครับ ทันแล้วเปิดเปิดมาที่จุดนัดพบลูกนี้ก็ สามสอง โดยทางมงคลเอชที่ขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับแทงมาตรงนี้ได้อยู่ ออสมันไม่ทันแล้วครับแล้วก็ จบเกมเป็นว่าทรูแบงคอก เก็บสามแต้มได้แล้วครับ